กันมากอ่ะ
เขาจะตายอ่ะ
ฮะ
โอ้มวยอย่างนี้ โอ้เขาร้องขอชีวิตอ่ะ
อ่าฮะ
มวยเขาแทบจะร้องขอชีวิตด้วย
อ่า อ่า อ่า
เก่งนะลูก ไม่เป็นไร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 
อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าเขาร้องขอชีวิตแบบนี้อาจจะร้องขอชีวิตด้วยมวยเงี้ย
อ๋อ แล้วยกห้ามั่นใจไงไม่เดินนะ
โอ้มวยอย่างนี้
ฮะ
มวยเขาโดนต่อยโดนเตะโดนแทงแต่ละทีนึงโอ
อ๋อ้ เนี่ย
อาการมีตลอดจะทิ้งตัวด้วย
เหรอ อ๋อ แล้วยกห้าไม่เดินครับ
ก็เดินมาสี่ยกแล้วครับ มั่นใจนะครับ
อ๋อเดินมาสี่ยกแล้วนะ
เขาไม่ได้ลูก
มั่นใจอ่ะ
ชัดเจนไม่ได้ลูกว่าเหนือเราเลยสักอย่างไม่ได้เหนือเราสักแม้นิดเดียวเลยนะ
อ่าฮะ
ตัวไปตัวมาเขาก็มียุบด้วยเขาแทบจะร้องขอชีวิตด้วย
อ่าฮะ
บอกกันตรงๆเลยมวยอย่างเงี้ย
เชื่อมั่นใจว่าชนะแน่ก็เลยคิดไว้นั่นอ๋อก็เข้าใจอย่างเงี้ยโอเค เอ้ยไม่รู้ทำไงนะชิงที่สาม
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจอ่ะ อ๋อก็เลยไม่เข้า
ครับก็มวย
ต่างคนต่างไม่เข้าแต่เห็นเขาบอกว่าทางโน้นบอกว่า ของเราหมดจะตายอยู่แล้วเขาว่างั้น
เขาถ้าผมจะตายเขาก็หมดเหมือนกันนะ
เขาก็หมดเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าไม่งั้นเขาก็เอาผมตายแล้ว
<laughs> แต่ก็ไม่เอาตายแล้วโอเค
มันก็ไม่แปลกๆ
แล้วรอบชิงเนี่ยคิดว่าจะเจอใครเนี่ย
ใครก็ได้
ใครก็ได้อะถ้าจะเจอเพชรสมานเป็นไงถ้าสมมติอะ
ก็ได้ครับ
ได้อะเพชรสมานครั้งที่แล้วใหญ่นะ เออเพชรสังวานเพชรสังวานโอเค
ไอ้มอง
นะ
เยี่ยมอะไรไอ้เยี่ยมอะไรไม่ได้หรอโยกสวยได้ไหมเลยชนะกวมชนะอาวุธบ้างไง
ฮะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ถือว่าผ่านมาได้ขั้นหนึ่งก็เหลือ ขั้นสุดท้ายก็คือรอบชิงก็จะพยายามทำผลงานให้ดี แล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่2ให้ได้ครับ ก็ฝากแฟนมวยแล้วก็ FC ของค่ายนายกเอท่าสาราต่อโชคมีชัย ช่วยเป็นกำลังใจให้กับฉลามดำด้วยครับตรงหนึ่งก็ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์ แล้วก็ คณะกรรมการผู้จัดที่ได้ให้โอกาสกับเด็กในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณนายหัวประเดะพลันชัย นายกเอท่าสาราแล้วก็สสต้อยแปดริ้วสจพรศรีชาวลิตที่ให้การสนับสนุนเด็กนะครับก็ไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ชนะ
ดีใจสุดๆเลยครับ
เดี๋ยวจะสุดๆแล้วเรารู้ว่าเราเนี่ยเรา ไม่มีใครมอง
ใช่ครับ
เลยนะ
นอกสายตาครับ
ดู นอกสายตาแล้ว เรารู้ตัวเปล่าว่ายิ่งชกยิ่งเก่งเนี่ย เป็นเพราะอะไร
ก็ตั้งใจครับตามการยันของผมครับก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ
ล่ะ ล่ะ ล่ะ
ครับ
ล่ะเอาแล้วนี่ใครแก้ทางมวยมาให้เนี่ย
เนี่ยครับท่าน
ใคร
จ่าพันครับได้
ฮะ
ทุกๆคนครับจงโอ๊ตจ่าพัน
ล่ะไอ้มันต้องคนที่เด่นอยู่กับเราเนี่ยเอาจริง
ครับเนี่ยครับจ่าพันเนี่ยครับคนนี้ครับคนที่นั่งอยู่ครับ
ๆนะ จ่าพันคนไหน
หน้าคนที่นั่งอยู่
อ๋อคนที่นั่งเนี่ยแล้วอ๋อเนี่ยเราคน
ถูกไหม
เป็นไงแล้วยกสุดท้ายนี่ลุยเต็มที่เลยอะนะ รู้ลุยเพราะอะไรไหม ลุยเพราะว่ารู้ว่ามีอัดฉีดป่ะ
มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่
อยากได้เข็มขัด
ฮะ
อยากได้เข็มขัด
อะไรนะ
อยากได้เข็มขัด
อยากได้เข็มขัดแล้วรู้ป่าวว่าเขาอัดฉีดตั้งล้านนึงอ่ะ รู้ใช่ไหมก็เลยเต็มที่เลยนะโอ้เกือบไปนะ เกือบไปแล้วนะ
ไม่ต้องละ
เนี่ยโอเคโอเค นี่ก็มา
อนาคตกูแน่
นี่ก็มา
ดีใหญ่เอง
โอเคโอเค เนี่ยเต็มที่แล้วนะ หมัดมวยไม่ว่ากันนะ แล้วไปพลาดที่ท่าไหน ยกแรก
รวมเดียว
เป็นหลวม แล้วมายกสี่อีกใช่ไหม ยกสี่เป็นเพราะเราลุยเต็มที่ไง ตอนยกห้านี่เกือบไปเลยนะ อ๋อเกมมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยบอกเกมมันเปลี่ยนแล้วโอเคแต่หมดเนี่ยลุยจนหมดเลยอ่ะ
ได้
ถ้าจะชกอีกเอามาอีกไหม
ช่วงนี้ก็พักแล้วครับพอแล้ว
สู้ได้ไหม ฮะ
ช่วงนี้พักครับก็สอบในสิทธิ์ครับก็ต้องไปเรียนครับ
อ๋อสอบติดใน10เนี่ย
เราต้องไปเรียน
โอเคโอเคมีอะไรฝากบอกแฟนคลับ
ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจครับวันนี้ก็ที่แล้วขาด
โอเคโอเค
ที่เราต่อยนับดอกนั้นน่ะกดดันยังกดดันอยู่นะพวกเหลืออีกตั้ง4 ยก
ยิ่งกดดันเลยครับ
เฮ้ยยิ่งกดดันเลยเหรอแล้วเล่าถึงนาทีที่เราต่อยนับเนี่ยมันต่อยข้างไหนข้างไหน ข้างนี้เหรอจังหวะนั้นช็อตนะ
ฮุกซ้ายมันฮุกซ้ายมันแรกนับแรก
อ๋อฮุกซ้ายเหรออ๋อนับแรกนี่ฮุกซ้ายมาจากฮุกซ้ายมันเป็นยังไงจังหวะเขาทะเลอะทะล่าเข้ามาหรือยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ต่างคนต่างจะฮุกครับ
ต่างคนต่างจะฮุก
แต่เราถึงก่อน
เราถึงก่อน
เตรียมมาไหมพี่ซิ่งสอนมาก่อนไหม
โอ้เรา จะ
ก็เสริมหมัดเสริมศอกมา
อาวุธ
อ๋อ
เยอะครับ
อ๋อ
เตรียมมาเลยใช่ไหมหมัดนี้รับมาจากค่ายเลยฮะ
นี่เป็นหมัดที่เราวางไว้อยู่แล้ววางแผนไว้อยู่แล้วโดยพี่ซิ่งสอนมา
ใช่
หลังจากได้แชมป์ตอนนี้140 ปอนด์นี่เป็นไงน้ำหนักนี้เป็นไง
โอเคครับน้ำหนัก
ยัง
ได้
คิดว่าหลังจะโตเยอะไหม
ไม่
อายุอะไรอายุเฮ้ยไม่โตจะดองให้เนี่ยเหรอวะ
19ครับ 19ครับ
19 ซิ่งคิดว่าไงมันจะโตนี้ไหมน้องมันจะโต
โตครับโตอยู่หรอก
อ๋อน่าจะโตนี้
น่าจะมีครับ
เหรอแต่140ที่เราต่อยอยู่ในวันนี้นาทีเนี้ยมันเป็นน้ำหนักที่โอเคที่สุดของเราแล้ว
โอเคที่สุดครับครับผมต่ำสุดได้139ครับได้139น้อง
แล้ว พูดถึงคู่ต่อสู้หน่อยวันนี้เขาเป็นไงบ้าง เฮ้ยโอ้ไม่พูดอะไรไม่ออกเลย
สวัสดีครับ เดี๋ยวแบบมาตั้งใจว่าจะมาเอาแชมป์ครับคุยกันบนเวทีครับ
อ๋อเหรอ เฮ้ยยกสุดท้ายที่โดนต่อยเป็นไง มึนไหมมีอาการไหมหรือยังไง ไม่มีแต่ซิ่งมีนะแต่ซิ่งมีนะซิ่งทำท่าไม่ดีนะ
ซิ่งเสียวเลยอ่ะ
ซิ่งทำท่าไม่ดีอ้าวพูดถึง FC เลยครับจะขอบคุณใครมั่งจะขอบคุณ FC ว่ามาเลยครับ
ขอบคุณทีมงานพยัคฆ์ภูดินครับแล้วก็ขอบคุณเสียตายครับขอพี่บอมเชิญครับ ก็บางชุดที่ เปิดโอกาสให้ผมมีวันนี้ครับ
เฮ้ยขอบคุณพี่
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับ add ไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจ add ไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ